สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งนะครับ วันนี้พามาชม Cat E120B นะครับ รถของทีมงานโชคเจริญทรัพย์99นะครับ หรือที่เรียกกันว่าป๋าเหล่งนะครับ ก็ ขับโดยอาจารย์รุตนะครับวันนี้ อาจารย์รุตรับหน้าที่เป็น คนขับนะครับ เป็น คนขับ เก่าของทีมงาน โชคเจริญทรัพย์นะครับ เว้นว่างจากการทำงานนะครับแกก็มาขับรถแมคโครนะครับผม รับจ็อบพิเศษนะครับ ตักดินใส่เจ้า Hino เมกาซีรีส์500นะครับ รถเสียเจมนะครับคันนี้ วันนี้ก็มีฝนตกปล่อยๆลงมานะฮะ มาดูการออกตัวของ Hino ซีรีส์500นะครับรถเสียเจมนะครับ ไป จะออกได้ไหมนะ สบายสบายนะครับแน่ พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเสียดากแน่นอนนะครับ เสียดากเสียดาก <laughs> สามชาสามชา กลัวไม่มีช็อตเด็ดนะเสียเจมส์จัดให้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เสียรุดนะครับรับหน้าที่เป็นคนขับนะครับ อ๋อ คันนี้แกก็ ขับประจำนะครับ แต่พักหลังๆนี่แกไปทำงานที่โรงแป้งนะครับ ก็ใครว่าง คนนั้นก็ได้ขับนะครับ มี เท่าที่เห็นขับนะครับมีอาจารย์อึ่งนะครับแล้วก็อาจารย์รุดนะครับสองท่านนะครับ โชคเจริญทรัพย์99นะครับ ใช้เป็น Cat E120B นะครับ พอมีฝนตกนะครับพอดีผมเอาเสื้อบังไว้นะครับ ด้านหลังแมคโครนะครับก็เป็นรถแท็กซิ่งนะครับเดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวผมรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ขนข้าวหนีฝนนะครับ เอาแล้วนะครับเริ่มวิ่งยากแล้วนะครับ เมื่อช่วงเช้ายังวิ่งสบายๆนะครับยังไม่ได้เอาดินมาลองนะครับ ช่วงคอยจะเที่ยงนี่ฝนเริ่มตกลงมาฮะ ก็ทำให้เป็นอุปสรรคในการวิ่งดินนะครับ จากที่ทางหนืดอยู่แล้วนะฮะก็ยิ่งหนักเข้าไปกันใหญ่นะครับผม control ยาวนะครับ Cat E120B คันนี้นะฮะ เป็นเก๋งเหลี่ยมนะครับผม บรรยากาศหน้างานนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝนตกปล่อยๆลงมานะฮะ ผมก็กลัวจะเป็นหวัดด้วยนะครับเพราะว่ายืนตากฝนถ่ายให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยเด้อ นี่รีวิวรถแท็กๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ <laughs> รถแท็กๆซิ่งนะครับ <laughs> ไปไหม <laughs> บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ สังเกตท่อไอเสียนะครับผม บรรยากาศบ้านนาเรานะครับ ไปแล้วนะครับ ก่อน แจ็คลั่นๆนะครับนี่ <laughs> บรรยากาศแบบนี้หาชมได้ยากนะครับ ไปเลยวะไปเลยวะ เอาแล้วเอาแล้ว <laughs> แต่งท่อมานะครับคันนี้ท่อลั่นๆนะครับ ใช้เป็นหางช้างเหล็กนะครับ เดี๋ยวให้รถเขาอยู่เอาให้แมคโครเขาอยู่เอา ไปได้สบายสบายนะครับ <laughs> จะลื่นไหมแล้ว เป็นตะยาน <laughs> ยัง <laughs> เราไปพี่ เอามาดู Hino ซีรีส์500นะครับ145แรงม้านะครับคันนี้นะฮะ โอ้ ฝนตกนะครับ145นะครับไหวไหมนะฮะไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวอย่าฝืนนะครับ อันตรายนะครับ เนือดมันเนือด <laughs> เสียดายอีกนะครับ เสียดายอีกแล้วนะครับผม ไปเลย โอ้ ดูนะฮะดูนะฮะ145นะครับ โอ้ อันตรายนะครับ พอสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปกับ Cat E120B นะครับผมของทีมงานโชคเจริญทรัพย์99นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิ เขมราฐรถไถซิ่งด้วยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ